อาครับผมวันนี้ล่าเราก็แท็กนะครับนี่เชฟออฟรู้เปล่าแกจบที่ไหนโตที่ไหนมาผมไม่รู้หรอกว่าจบโตที่ไหนแต่ว่าเขามีร้านสเต็กเนื้อที่แบบว่าโด่งดังแล้วก็น่ากินมากใช่ใช่พี่ก็รู้เหมือนคนทั่วไปเรื่องนั้นทุกเนารู้ก็โทษจักซีรีส์ได้แบบเต็มแม็กซ์นีวัสดุฟินห้าเสือน้ำตาท่วมก็ดูได้มีอันทุกที่ทุกเวลาสมัครมอนอเมสคุ้ม ถามเชฟออฟดีกวครับวันนี้ปกติเชฟออฟก็จะอยู่หน้าเตาอยู่หน้าเครื่องครัวปกติเที่ยวบ่อยไหมครับได้มีเวลาเที่ยวไหมมีครับผมเที่ยวบ่อยเที่ยวบ่อยแล้วอย่างน้อยเดือนหนึ่งต้องให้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 เวลาการเที่ยวตัวเองสักสองครั้งป่ะงั้นเดี๋ยววันนี้นะเราพาเชฟออฟนะครับผมไปโหดมั่นหิวกับพวกเรากนครับที่นี่เลยลาบุรีสุดยอดครับ โอ้เลตติ้งช่องจะขึ้นก็ตอนนี้แหละเลตติ้งจบเออไปมาก่อนแต่ว่าสภาพพี่ตอนเนี้ยผมว่าลูกทีมพี่ไม่กลัวพี่แล้วแหละแต่ซีรีส์ได้แบบเต็มแม็กซ์วิวจะฟินห้าเสื่อน้ังตาช่วมก็ดูได้มีอั้นทุกที่ทุกเวลาสมักโมโนแมสคุ้มที่สุด